คุณผู้ชมคะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการพาท่องเที่ยวค่ะหนูนาพาคุณผู้ชมมาที่ภูทับเบิกค่ะคุณผู้ชมตามหนูนามานะคะ คุณผู้ชมคะหนูนาอยู่ในทุ่งกะหล่ำปีค่ะคุณผู้ชมไหนๆเรามาที่ภูทับเบิกทั้งทีแล้วนะคะหนูนาขอดูวิธีการเก็บกะหล่ำปีของพี่ๆเขาก่อนดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาสอบถามพี่เขากันค่ะกว่าที่จะได้กะหล่ำปีหัวขนาดนี้นะคะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
60 วันครับ
60 วันก็เป็นระยะเวลา
2 เดือน
2 เดือนเนาะปีหนึ่งนี่ปลูกได้ทั้งปีเลยหรือเปล่าคะ
ครับ 2 ครั้งครับ
2 ครั้งเองเหรอแล้วส่วนที่เหลือนี้พื้นที่เหล่านี้ทำอะไรอยู่อะคะปลูกอะไรเอ่ย
ครับ ก็ ว่างเปล่าครับ
ว่างเปล่า
ครับ
นอกเหนือจากกะหล่ำปีแล้วก็ไม่ได้ปลูกอะไรเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ก็เป็นพวกลุยพวกอะไรไปอย่างนั้นนะครับ
ก็คือเป็นผักชนิดอื่นไปใช่ไหมคะก็ที่เห็นที่ผ่านมาก็ยังมีเขามีไร่แครอทด้วย
ครับ มีเหมือนกันครับแต่ไม่ค่อยเยอะนะครับ
ไม่ค่อยเยอะแต่เน้นที่นี่ก็คือจะเป็นกะหล่ำกันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่ได้คะ
โลละ15 บาท
15 บาท
ครับ
ค่ะที่เห็นเก็บอย่างนี้แล้วก็ใส่เป็นถุงใหญ่ๆนี่กิโลได้
10 โลครับ
10 โลเลยใช่ไหมคะค่ะอันนี้ก็คือในการปลูกเนี่ยเขาต้องมีการใส่ปุ๋ยอยู่แล้วสารเคมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับครับครับ
ค่ะก็มีรดน้ำ
ครับ
อย่าง
น้ำไม่ได้ลดครับ
ไม่ต้องรดน้ำเหรอคะ
ครับครับ
เขาแล้วเขาจะขึ้นเองได้ยังไงอะ
เอา
คือ ที่ภูทับเบิกเนี่ย
มัน ครับ
อุณหภูมิของภูทับเบิกแค่ไหนคะถึงต้องปลูกกะหล่ำปีที่นี่
<laughs> ไม่
คือพื้นที่มันต้องเย็นกว่าปกติใช่ไหมคะถึงจะขึ้นถึงจะ
ครับ รอบนี้ก็ลดเป็นบางครั้งไม่ได้ลดเยอะครับแต่หน้าฝนไม่ค่อยได้ลดเลย
บางครั้งของพี่นี่ลดระยะเวลาแค่ไหนอะวันเว้นวัน
ไม่ครับอาทิตย์หนึ่งลดครั้งนึงไปอย่างนั้นนะครับ
อาทิตย์หนึ่งลดครั้งหนึ่ง
ครับอากาศมันเย็นครับมันอยู่ได้แล้วครับ
พี่ไม่ต้องดูแลเยอะว่างั้นเถอะอ๋อค่ะก็ทำรายได้ให้กับคนที่นี่เยอะเลยค่ะแล้วเน้นส่วนใหญ่ก็คือเน้นปลูกกะหล่ำปีกันแทบทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นที่ปลูกกะหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือเปล่าคะ
ครับครับ
ค่ะเนื้อที่ที่ปลูกเนี่ยหนูว่ามามองประมาณทั้ง10ภูเขาได้ไหม
อ๋อได้เหมือนกันนะครับเยอะอยู่เหมือน้กัน
โอ <laughs> กว้างใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมร่วมเก็บกะหล่ำปีกับหนูนานะคะ คุณผู้ชมคะหนูนาพร้อมที่จะช่วยพี่เขาแล้วค่ะ ไปเลย ได้ทีเลยค่ะพี่ ได้ทีเลยค่ะ <laughs> ได้เลยค่ะ หนูสามารถรับน้ำหนักได้ประมาณ10 กิโล1ถุงนะคะ <laughs> กี่หัวได้คะพี่10 กิโลเนี่ย
หัวเลยนะครับ
10 หัวหัวละกิโลเลยเหรอ
ครับ ครับ
โอ้ กองอยู่หนูต้องเดินเก็บใส่ตะกร้าให้หมดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ครับผมต้องเอาใส่ถุงก่อนครับ
อ๋อต้องใส่ถุงก่อนเนาะ
ครับ
พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าที่ภูทับเบิกนะคะมีพี่ๆมากางเต็นท์อยู่ณจุดชมวิวตรงนี้ค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะเป็นบรรยากาศของการล้างหน้าแปรงฟันของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ภูทับเบิกค่ะ